สำหรับวันนี้เรามีอะไรมาเสนอครับคุณวิศรา
สำหรับวันนี้นะคะคุณออกโตพัสสิ่งที่เรานำมาเสนอถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลกยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดล้ำยุคจากทาง ASUS ค่ะ
ดูจากสภาพกล่องแล้ว เหมือนกล่องผ้าห่มเลยครับผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างนี้เปล่าครับ
นี่คือกล่องโทรศัพท์ค่ะ
เอ๊ะ แล้วมันหน้าตาเริ่มเทิมเงี้ยเป็นโทรศัพท์ยังไงครับคุณกวิศรา
นี่เลยค่ะ นี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุด Asus Padfone สอง
โอ้โห
จากทาง ASUS แต่ว่า
ขาววิ้งมากๆ
ขาว สวย เพรียวบาง สเปคคุณอัครพัฒน์เลยใช่ไหมคะ
โอ้ใช่เลยครับหน้าจอก็ใหญ่ใช้ได้นะครับเนี่ยโอ้โห
อย่าลูบๆคลำๆมันสิคะเอามานี่
อ๋อ
นอกจากนี้นะคะที่เห็นกล่องใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าเขาแถมนี่มาด้วย Station เมื่อซื้อตัวเล็ก แถมให้ไปเลย
โอ้ยอยากไปพอดีเชียงคาน
ไม่ใช่เลยแบบนั้นนะคะ
เอาไม่ได้แถมตั๋วไปเลยอะครับ
คุณนะคะไปเลย ไป เมื่อซื้อ phone แถมฟรีไปเลยตัว Station ตัวตัวนี้ประโยชน์ของมันคือ เราสามารถที่จะเสียบ phone ลงไปได้ปึ๊บ กลายเป็นแท็บเล็ตจอใหญ่ค่ะ อยากได้ไหมคะ
อยากได้ครับ
แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อนะคะดิฉันขอนำเสนอวิดีโอนะคะจากผู้ที่ทดลองใช้มาแล้ว เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าค่ะว่าเขาคิดว่าเจ้าตัวนี้มันดียังไงบ้างค่ะ ชื่อพนางค่ะ ก็ตอนนี้ไม่ได้ทำงานทำการอะไรเป็นลูกคุณหนูสวยๆอยู่ที่บ้านวันๆเนี่ยพนางก็ชอบอ่าน magazine มากเลยนะคะพนางก็เลยใช้ Asus Padfone สอง นี่แหละค่ะ เพราะว่ามีน้ำหนักเบา สามารถถืออ่าน magazine ได้ทั้งวันเลย ที่สำคัญเนี่ย magazine ที่ชอบอ่านเนี่ยก็เป็น magazine หัวนอกด้วยนะคะ แต่ว่าบางทีก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะว่าพนางภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง แต่ว่านั่นแหละค่ะพนางก็เลยมี Instant Dict จากทาง ASUS มาช่วยด้วยทำให้พนางเนี่ยสามารถอ่าน magazine หัวนอกได้อย่างสบายใจมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวพนางจะอ่านให้ฟัง How do you do in Poopy Shining Tail The poor of the water of the
เป็นยังไงครับสำหรับการใช้งานของคุณพะแนง
สุดยอดเลยนะคะเหมาะกับการเป็นลูกคุณหนูมากๆเลย วันๆไม่ทำงานทำการนั่งอ่านหนังสือ magazine
เออผมหมายถึงฟังก์ชันของ Instant Dictionary นะครับที่ว่าแตะปุ๊บแตะปุ๊บแปลแปลได้เลยอะไรแบบนี้
เป็นฟังก์ชันที่ถือว่าดีมากเลยนะคะ เพราะว่าคนเรียนน้อยไม่ได้จบอังกฤษอย่างดิฉันเนี่ยสามารถใช้ได้ดีมากๆเลย
เฮ้ยเอ้า เฮ้ยมันมีสีดำด้วยอ่ะ
คุณออกจากบ้านไปทำมันตกทางสีมันใช่ไหมคะ
เขามีจำหน่ายสองสีเขาก็มีสีขาวแบบนี้อ่า แพดโฟน ทู นะครับสีขาวจะมาพร้อมกับ Station สีขาวส่วนสีดำมาพร้อม Station สีดำครับผม
แล้วถ้าดิฉันอยากได้เป็นแพลตฟอร์ม ทู สีดำกับ Station สีขาวได้ไหมคะ
ไม่ยากครับยืนรอแรกที่หน้าร้านครับถัดไปนะครับแล้วก็มาดูกับผู้ใช้งานท่านที่สองดีกว่าเพราะว่าใช้งานได้สมบุกสมบันมากเลย
เขาใช้ตอกตะปูเหรอคะ
ซื้อคำแพงครับก็ ขับมอไซค์อยู่แต่โดนแล้วล่ะมาขับมอไซค์กรุงเทพไปโดนแล้ว มือถือนี่ก็ แพดโฟน สองนะแพดโฟน สองเออนี่ ก็ใส่สะดวกอยู่เด้ บางเทื่อแบบว่าลูกค้ามาแหมแล้วก็บอกให้ไปมองนั่นมองนี่ก็ไปว่าถือเนาะให้ลูกค้าเนี่ยจิ้มจิ้มจิ้มเบิ้งบน Google Map ขันบางเทื่อจอน้อยมันมองบ่เห็นไหมก็จังซี่เด้ เสียบปั๊บปึ๊บโชะจอใหญ่เติบเลยล่ะบัดตานี้ ง่ายง่ายมองก็เห็นง่าย ขนาดอยู่กลางแจ้งไหม เอาดอโหมดอันอย่างสักอย่างนี่แหละมันก็สว่างวับขึ้นมาโอ้บางเทื่อก็แสบแสบตา โอ้โหนี่ไงนี่ไง Outdoor Display Mode นี่ไงปึ้
โอ้โห
ง
สว่างชัด
สว่างวับแสบตาจังเลยอ่ะ
ไม่น่าต้องใส่แว่นดำ
อืมนะครับนี่นะครับคือโหมด Outdoor ครับผมสำหรับจอ Super ไอ พี เอส Plus ทำให้การใช้งานในที่สว่างง่ายขึ้นสะดวกขึ้นสามารถจะมองเห็นหน้าจอได้ครับผม
ถูกต้องค่ะ ขอขอบคุณความคิดเห็นจากคุณวินด้วยนะคะ
ครับผม
ส่วนความคิดเห็นถัดไปค่ะ จะมีการใช้งานที่สมบุกสมบันในอีกแบบหนึ่งซึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมเลยค่ะ
เชิญครับ
ชื่อสมศรีค่ะ เป็นนักกีฬาทีมชาติค่ะ เป็นนักกีฬาปิงปอง ถ้าถามสมศรีว่าใช้ asus Padfone ทำอะไรบ้างเหรอคะ เออสมศรีไม่ค่อยชอบเทคโนโลยีเท่าไหร่ค่ะ สมศรีไม่ค่อยรู้ถามโค้ชแล้วกันค่ะ ว่าไงคะโค้ช
โอ้โหนี่ใช้ประจำเลย แพดโฟน ทู เนี่ยแหละ
อืม
เวลาอาสมศรีตีปิงปองใช่ไหมผมก็เอา กล้องของ แพดโฟน ทู เนี่ยที่บอกว่ามีโหมดอะไร High Family High
High frame rate
เอออันนั้นอ่ะก็ถ่ายวิดีโอไปชึบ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  ก็จะเห็นทันทีนะว่าอาสมศรีแก มีท่าเสิร์ฟแบบไหนบ้างโยนลูกถูกหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมถ้าโยนผิดเราก็ต้องมาแก้ไขท่ากัน นะ ส่วนอาสมศรีแกก็ ใช้ทำอะไรบ้างนะ
วันไหนที่สมศรีลืมไม้ตีปิงปองมาสมศรีก็สามารถตีปิงปองได้ด้วย asus Padfone ทู ตอนนี้สมศรีก็ขอตัวไปซ้อมตีปิงปองก่อนนะคะ
อ่ะไปเดี๋ยวนี้ซ้อมท่าเสิร์ฟใหม่กันนะ โอ้โห ถ่ายวิดีโอแบบ High Frame Rate อ่าให้ภาพ smooth ต่อเนื่องครับผมสามารถจะดู action ดูช็อตได้ทุกอย่างเลย แล้วนี่ทำอะไรครับเนี่ย
ถ่ายรูปนะสิคะ ถ่ายรูปด้วยกล้องหน้าเพราะว่าเขามีฟังก์ชันดูดสี
ดูสีแบบไหนอ่ะ รู้สึกน่ากลัวมากกว่าน่ารักนะครับแบบนี้นะครับ
ดูดสีเนี่ยก็คือถ้าเราต้องการให้สีไหนมันเด่นขึ้นมาเราก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะคะ
อ๋อพี่ถ่ายรูปแบบปากแดงๆอ๋อแบบนั้นนั่นเองอ๋อ
ถูกต้อง แก้มส้มๆ ถูกต้อง
แบบที่พวกเซเลบดาราแล้วก็ช่างแต่งหน้าชอบทำกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเซเลบชอบค่ะ
เอา นะครับงั้นเราไปดูผู้ใช้งานท่านต่อไปกันเลยครับว่าเขาคอมเมนต์กันว่ายังไงบ้างเรื่องความเจ๋งของเจ้า แพดโฟน ทู โอ้ยสวัสดีค่ะ ชื่อแพรวพันธ์นะคะก็เป็น makeup artist ค่ะ ตอนนี้ก็คือรอกองถ่ายอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้พระเอกนางเอกก็แต่งหน้ากันไปเสร็จหมดแล้ว แล้วก็แบบว่าว่างๆอยู่ก็ไม่ทำอะไรก็นี่ค่ะ แพดโฟน ทู ค่ะ สเปค ซี พี ยู แรงด้วย เพราะว่าบางทีเราเล่นเกมใช่ไหมก็ต้องมี ซี พี ยู แรงนิดนึง อย่างเช่นซีรีส์ซาลอนแบบเนี้ยเออก็ต้องขอ ซี พี ยู แรงนิดนึง ขอกราฟิกการ์ดเจ๋งๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าบางทีเรารอกองนานนะ แต่งหน้าคิวแรกตีสองงี้ แต่อีกทีบ่ายสี่โทรศัพท์อย่างเดียวเล่นเกมกันแป๊บเดียวแบตหมดแล้วใช่ไหมถ้าเรามีตัว Padfone Station เสียบ เราก็เล่นเกมได้นานขึ้นกับสบายๆนะครับเพลินๆเพราะมันชาร์จแบตไปด้วยในตัว จอมันใสวิ่งมาก ใช้เป็นกระจกได้แบบไม่ต้องเปิดกล้องหน้าด้วยนะ เออ ไม่ต้องเปิดกล้องหน้าหยิบขึ้นมาปุ๊บแต่งเลย และที่สำคัญนะคะกล้องของเจ้า Padfone 2 เนี่ย ความละเอียด สิบสาม ล้าน โอ้ยจะเยอะไปไหน ถ่ายเองก็สวยให้เพื่อนถ่ายยิ่งสวยนะคะมีฟังก์ชันดูดสีด้วย ปากแดง โอ้สุดยอดมากๆค่ะ เฮ้ยนี่มันเบามากนะครับ ใครรู้ว่ามีแบตเตอรี่ฝังอยู่ในตัวด้วยอ่ะ Padfone ทู Station อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ Padfone 2 เนี่ยจนแบตจะหมดอยู่แล้วนะครับ เราก็มาเสียบแบบนี้ครับฟรึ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 บ เป็นการชาร์จแบตไปในตัว เพราะฉะนั้นเขาใช้งานโทรศัพท์มือถือของเราได้นานขึ้น นี่อู้
เฮ้ยแบตจะหมดนะ เอามานี่
เออ คือ ไม่จะจะคือคือแบบ
<laughs> โอ้เล่นเกมต่อได้จอใหญ่จัง ค่ะชื่อนภาสิริค่ะตอนนี้ก็ประกอบอาชีพเป็นบริกรค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะที่ใช้เจ้า Asus Padfone ทู เนี่ยก็คือใช้อยู่ทุกวันเลยค่ะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยร้านอาหารยุ่งมากเลยค่ะคนเข้าเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนภาเนี่ยก็จะคอยจดรายการอาหารตามโต๊ะนะคะด้วยแอป Supernote ค่ะจากนั้นเนี่ยก็จะ sync ขึ้น Cloud Storage ของ ASUS Cloud Storage ค่ะส่วนทางห้องครัวเนี่ยเขาก็จะสามารถเปิดได้เลยแล้วก็ทำรายการอาหารออกมาเสิร์ฟลูกค้าได้และที่สำคัญนะคะอีกหนึ่งประโยชน์ของมันที่นภาชอบมากๆคือ มันสามารถเป็นถาดรองเสิร์ฟได้ด้วยค่ะ โอ้พระเจ้ายอดมันจอชมาก
ว้าว
สำหรับท่านใดที่สนใจเตรียมตัวกดโทรศัพท์ได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะขาย Padfone ทู และ Padfone Station แถมคู่กันไปเลยแต่เดี๋ยวก่อน นอกจากนี้นะคะเรายังแถมกล่องให้ด้วยซึ่งภายในกล่องเนี่ยมีทั้งหูฟังและก็ที่ชาร์จด้วยนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อน เนื่องจากว่าวันนี้เวลาเราหมดแล้วครับผมพบกันใหม่นะสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ